ขอเช็ดครกแป๊บหนึ่งเพราะว่าเอาเศษ เอาเศษย่านางออกนะคะพี่เพื่อนๆเอาเศษย่านางออกจากครกเวลาเราจะใช้ครกต่อ เดี๋ยวเศษย่านางจะติดไปเราไม่ต้องการเศษย่านางเราจะเอาแต่น้ำย่านางนะคะนี่ เห็นไหม น้ำย่านางเข้มข้นแบบนี้วิธีกรองก็ทำแบบพี่สีนี่แหละ ไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยากนี่เห็นไหม น้ำย่านางหยดไหม พี่สีเรื่องแค่นี้ทำไมต้องบอกหนูไม่ใช่เด็กอมนิ้วเออนั่นแหละหนูไม่ใช่เด็กอมนิ้วแต่หนูทำไม่เป็นเพราะว่าหนูอะกำลังอมมืออยู่พุ่น นะ ไปได้นะนี่เราก็ให้นี่น้ำยานางก็ให้เขากองไป เราก็ยกมากองไปเรื่อยๆตอนนี้เราจะมาโขลกพริกแกง พี่สีทำทุกขั้นตอนเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็น โขลกพริกแกงมีอะไรมั่งพี่ๆเพื่อนๆมีหอมมีกระเทียมโขลกไป เอ่อย่านางแสดงอายุเยอะอ๋อมันมันไม่ขนาดนั้นย่าก็คือถ้ามีหลานก็เขาก็เรียกย่าแล้วคนเดี๋ยวนี้อายุสามสิบกว่ามีลูกมีลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ลูกแต่งงานแล้วก็คลอดหลานออกมาคนอายุสามสิบกว่าก็ย่าก็เป็นนะเออนี่ตอนนี้เราทันแล้วนะคะเราทันหนุ่มอ่าวไทยแล้ว <laughs> อุ้ยนี่โขลกพี่ๆเพื่อนๆโขลกหอมโขลกกระเทียมตอนนี้เราเริ่มทันแล้วนะคะหลังจากที่ อ่าน้องทีน้องทีพี่ได้ยินแล้วได้ยินไหมได้ยินไหมพี่ได้ยินแล้วนะคะน้อง อ่าน้องที ตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มเข้าทางของทุกคนแล้วย่าสามสิบกว่าก็เป็นย่าได้ถ้าลูกชายเขาแต่งงานแล้วก็มีหลานหุ่นนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะมาค่ะเราจะทำตอนนี้เราโขลกเครื่องก่อนในครกพี่สีก็มี กระเทียมมีหอม เราจะเตรียมไปทีละอย่างนะคะโขลกแค่บุบบุบบับบับแล้วพี่สีจะใส่พริกไหม นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พริกก็ในบ้านเราเองนะคะรดน้ำทุกวัน ปีหน้า ไม่น่าจะได้อ่า นี่พริกพี่สีใส่ไม่เยอะเดี๋ยวเราอาศัย พริก ลูกโดดนะคะพริกไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ด นี่ตำบุบบุบบับบับ โอ้โหตำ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  ตำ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  ตอนนี้เม้นค้างหรือว่ายังไงคะน้องม่อนมาป๊อปปี้มาเออมามามา นี่ พอเราตำอันนี้เสร็จตะไคร้ล่ะ นี่พ่อแม่สอนไว้ พ่อแม่สอนไว้ตะไคร้ให้ทุบ นี่ใส่ตะไคร้สามหัวให้ทุบ นี่พี่ๆเพื่อนๆทุบตะไคร้ไป แล้วก็หั่น หั่นตะไคร้ให้เป็นแบบนี้ นี่ นี่ตะไคร้บ้านพี่สีเองนะคะ หั่นตะไคร้ไป นี่พอหั่นตะไคร้ไปแล้วก็เอาโขลก โขลกเบาๆ แล้วก็มีปลาร้าใส่ปลาร้าลงไปด้วย พี่สีใส่ปลาร้าไป หนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆ นี่ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็โขลกไป โขลกไปแบบนี้ นี่ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ อยากทานหมกหน่อไม้ ไม่รู้จะทำแบบไหนโขลกพริกแกงแบบไหนคั้นใบย่านางแบบไหนมาดูไลฟ์สดบ้านพี่สีนะคะ นี่มาดูไลฟ์สดบ้านพี่สี แล้วทุกคนก็จะโขลกพริกแกงเป็นโขลกพริกเอ่อ นี่ พี่สีก็โขลกให้เห็นแล้วนะคะ โขลกพริกทำหมกหน่อไม้ทำแบบไหน ในครกนี่มีอะไรมั่งมีหอมมีกระเทียม แล้วก็มีตะไคร้มีพริก มีปลาร้า นี่ค่ะใครที่โขลกจะทำหมกหม้อแบบทางเหนือทำไม่เป็น ทำแบบพี่สีแล้วทุกคนก็จะ ตำพริกแกงเป็นนะคะทำแบบพี่สีได้เลยนะคะนี่ค่ะโขลกพริกแกงเพื่อจะทำหน่อไม้หมกหม้อเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลย